มีร่างทองเมื่อกี้
เมื่อกี้ได้ยินอะไร
ได้ยินไหม
ใช่เขาแซวกันเขา
เตะ
เตะเมีย
แซว
เตะเมียอะไรมา
เตะวิกกี้ เขามาปรึกษาเลยไงไหมพี่ชายพอเขาเห็นเรา
ครับ พี่ป๋อจริงๆแล้วถามมาตั้งแต่ตอนคือตั้งแต่ปีที่แล้วตลอดทั้งปีไทยก็เริ่มดูแลตัวเองแล้วก็เริ่มเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วก็เจอพี่ป๋ออยู่เรื่อยๆพี่ป๋อถามไหวเปล่าวะมันยากเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแบบถามอยู่ตลอดแต่ก็คือแบบคือใจก็บอกพี่ป๋อนั่นแหละคือแบบถ้าคนวัยเราเนี่ยอย่างชายทำได้ทุกคนก็ทำได้อะแต่ว่ามันแค่ความ มันต้องตั้งใจแล้วก็เริ่มต้นทำมากกว่า
แล้วอย่างของพี่ชายนี่ใช้ระยะเวลากี่เดือนเท่าไหร่พี่ถึงได้หุ่นตรงนี้มา
ช่วงแรกๆเลยเนี่ยใช้เวลาแบบ ประมาณ3-4 เดือนที่เปลี่ยนเลยแต่ก็คือแบบมันก็ต้องตั้งใจเต็มที่ทั้งเรื่องของอาหารเรื่องของการออกกำลังกายอะไรหมดทุกอย่างแต่จริงๆมันไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนเข้าใจเพราะว่า
ครับ
คนกลัวเหนื่อยหรือว่ากลัวที่มันจะแบบลำบากอะไรเงี้ยคือแบบถ้ามันทำอย่างตอนที่นายทำแล้วมันเริ่มเห็นผลนะมันจะเริ่มแบบมีกำลังใจมากขึ้นมันอยากจะทำต่อแล้วพอเห็นแล้วแบบเออเป้าหมายมันอยู่อีกไม่ไกลมากเราตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วพอไปถึงมันก็แบบนี่แหละสำเร็จทำได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
มีกำลังใจ
แล้วอย่างวันนี้รักษายากไหม
ใช่
พอมันมาแล้วมันต้องดูแลมันยังไง
รักษา
ดูแล
บ้าง
เก็บ
มันไว้
ใช่เก็บมันไว้ยากกว่า
มันไว้
<laughs> เพราะว่า มันคือการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์มันไม่ใช่แค่แบบทำประเดี๋ยวประดาวเสร็จได้ผลเสร็จแล้วก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมมันก็จะย้อนกลับไปร่างเดิมที่เราเริ่มต้นนั่นแหละแต่ว่าถ้าเราคิดว่าแบบโอเคไทยอย่างของไทยมีความตั้งใจว่าแบบไทยอยากจะรักษาสุขภาพมันก็เลยแบบมีเป้าหมายชัดเจนอยากจะแบบอยู่มีแรงพอที่จะอยู่เล่นกับลูก มีความสุขกับครอบครัวได้อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบโอเคงั้นเราวางเป้าหมายของเราไว้ไกลๆเอาไว้แล้วก็ พามันไปให้มันอยู่ในทิศทางนั้น
อืม ก็แล้วอยากคงร่างไว้อีกนาน <laughs> ร่างทองเนี้ยค่ะ
อีกนานไหมอะ
หุ่น
คือ
มาเป็นเพลงเลยอีกนานไหม
ไม่ร่างทองไว้
คืออยากคือมันคงไม่ได้ถึงขนาดตอนที่แบบลงไปสุดตอนนั้นเพราะว่าอันนั้นคือทำเพื่อที่จะพาตัวเองไปให้เจอว่าแบบเออเราไปถึงตรงนั้นได้จริงๆ
อ่า อ๋อ
แต่ตอนเนี้ยเราก็หา balance กลับมาแล้วเราแบบใช้ชีวิตปกติได้ทำแบบสิ่งที่เราอยากจะทำทานในสิ่งที่เราอยากจะทานแต่ในขณะเดียวกันก็ยังแบบไม่ได้ทิ้งไอ้สิ่งที่เราทำมาตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเพราะว่าคือพอมาอยู่ตรงนี้แล้วถึงได้รู้สึกว่าแบบ เออชีวิตมันเปลี่ยนจริงๆแบบสุขภาพอะไรต่างๆคุณภาพชีวิตอะไรมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วก็อย่างเนี้ยเวลาพี่ป๋อมาคุยด้วยขอความ แบบคำแนะนำหรืออะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเออเนี่ยเราเป็นแรงใจให้คนอื่นได้ว่าแบบเออถ้าเราทำได้แบบนี้ก็มันก็ไม่ได้ยากเกินไปสำหรับคนอื่นที่จะทำได้เหมือนกัน
คำแนะนำ อืม
อย่างพี่ชายกับพี่มิกก็จับคู่พากันไปเลยใช่ไหม
ใช่ก็ตอนนี้ก็คือแบบ
ทั้งบ้าน
กลายเป็นกิจกรรมในครอบครัวไปแล้วก็คือจะนัดเจอกันตลอดอาทิตย์หนึ่งก็ต้องมีเจอกันแบบ4-5 วันแน่นอนที่แบบจะไปออกกำลังกายไปทำนู่นทำนี่อะไรด้วยกันแล้วมันก็เลยกลายเป็น แต่ว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีที่ครอบครัวได้มาแบบมันใช้เวลาด้วยกันในแบบที่มันมีคุณภาพจริง
อย่างนอกจากเรื่องลูกแล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนที่พี่ชายแบบตัดสินใจเปลี่ยนตัวเอง
เปลี่ยนร่างตัวเอง
ดูแลตัวเอง
โอ้มันหลายอย่างสุขภาพนั่นแหละมาเป็นหลักเลยเพราะว่าเมื่อกี้ได้ยินแขนชา
สุขภาพ <laughs> บอกว่า
ซ้าย
ขวา
ยืด
ชา
มือ
ขวา
ขวา
ไม่
กาแฟ
กาแฟ
ใช่
เราจะมีอะไรไหมขาขา
เรามี
ขาวอะไรดีไหม
เรามี
มัทฉะไหมคะ
ไม่แต่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นอย่างนั้นจริงๆเหมือนกันคือแบบก่อนสัก2 ปีที่ผ่านมาก่อนหน้าเนี้ยอยู่ดีๆก็รู้สึกว่ามันแขนซ้ายแขนซ้ายชา
แขนซ้ายแขนซ้าย
แขนขวากับ เลยแบบ แบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราอ่ะมันแบบนี่ มันกลัวมันเกิดความกลัวคือแล้วไทย ก็คือเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะคือถ้ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวมันคงไม่ได้ถึงจุดที่ทำให้เราคิดได้ว่าเราควรที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ มันก็ทุกคนอ่ะก็เลยรอที่จนกระทั่งมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะแล้วค่อยมานั่งแก้ไขทีหลังก็โชคดีที่ยังทำอะไรได้ทันยังแก้ไขได้ทันเพราะตอนนั้นอ่ะคือแบบเป็นอาทิตย์เลยแล้วจนรู้สึกว่าแบบไม่ได้แล้วต้องไปหาหมอต้องไปดูแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะมันเริ่มแบบมันไม่ได้สลัดละหายอะมันไม่ได้ไปเองอ่ะมันไม่ใช่ชากาแฟแล้วไงมันกลายเป็น
มันชาจริง
ชาจริงๆแล้วอ่ะก็เลยแบบนี่แหละคุณหมอก็เลยบอกว่าถึงเวลาแล้วมันต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อดูแลสุขภาพตัวเองเพราะเราก็คิดว่าเราทำได้เต็มที่แล้วเราแบบออกกำลังกายแล้วดูแลเรื่องอาหารแล้วแต่จริงๆแล้วมัน พอวัยที่มันเปลี่ยนไปไอ้สิ่งที่เราคิดว่าเราทำพอแล้วมันอาจจะไม่พอแล้วก็ได้
แล้วตอนนี้มีพี่ชายมีแบบปัญหาเรื่องสุขภาพตรงจุดไหนไหมครับหรือว่าแข็งแรงดี
ตอนนี้คือชายรู้สึกเลยว่าแบบชาย happy มาก กับสุขภาพกับการคุณภาพชีวิตของตัวเองเพราะว่าพอมันได้เหมือนได้ลิ้มรส <laughs> ความแบบความสดชื่นความแบบสดใสแรงอะไรที่มันกลับมาแล้วมันรู้สึกว่าแบบเออเนี่ยมันต่างจากตอนที่เราแบบพาตัวเอง ไปจุดที่มันแย่
ครับ
มากๆเลยแล้วเราได้กลับมาแบบ ทำอะไรที่มันที่อยากจะทำอีกครั้งหนึ่งมัน แล้วตอนนั้นคือรู้สึกว่าทำไม่ได้แล้ว
ครับ
รู้สึกว่าแบบละครก็น่าจะเล่นไม่ไหวแล้วเวลาไปอยู่ตามกองถ่ายไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าแบบคนชอบคิดว่าการเป็นนักแสดงจะมีภาพอย่างหนึ่งสะดวกสบายแต่การที่ไปทำงานในแต่ละวันไปอยู่ตามกองถ่ายเนี่ยมันแบบ มันยากลำบากพอสมควรแล้วแบบพอถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่า โทรไปบอกกี้อะว่าแบบเนี่ยไม่รู้ว่าจะนั่งทำแบบนี้ได้อีกนานแค่ไหนแล้วอันนั้นคือแบบมันก็ ใจแป้วเหมือนกันเพราะว่านี่คือสิ่งที่รักสิ่งที่อยากจะทำตั้งใจที่จะทำมาตลอดชีวิตแล้วก็พอถึงจุดหนึ่งแล้ว เราคิดเราเหมือนแบบ เริ่มยอมรับแล้วอะว่าเราทำไม่ได้ มันก็เลยแบบ มันพลิกไปเยอะมากชีวิตมันเปลี่ยนถ้าเราปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นไปมันก็คือแบบมีแต่ลงอย่างเดียวแล้ว
อย่างพอพี่ชายกลับมาร่างทองพี่วิกกี้เขาแบบมีห่วงมากขึ้นไหม
ไม่เห็นห่วงเลย
เออ
เออ
ไม่มีแบบเป็นคนที่แบบไม่หึงไม่ห่วงไม่อะไรเลยแต่ก็แบบพยายามจะแย่ๆอยู่เหมือนกันนะ
อ่
แย่
ว่าแบบ
า
ยังไง
เนี่ย
เรียกยังไง
ห่วงบ้างได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็
เออพอเราโชว์เยอะ
เขาชอบให้โชว์เขาอยากให้แบบเขาภูมิใจ
ๆ
อ่า
ที่ว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันอย่างน้อยเราก็แบบเหมือนกี้ก็เองก็เริ่มมาแบบสนใจอยากจะดูแลสุขภาพบ้างอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างเหมือนกันมันก็เลยอย่างที่บอกไปมันกลายเป็นกิจกรรมในครอบครัวคือไม่ใช่แค่มิกชายกับมิกอย่างเดียวนะ
เออ
กี้เองก็มาคือลูกชายก็ไปเตะฟุตบอลอยู่แถวนั้นคืออะไรมันก็เลยกลายเป็นกิจกรรมครอบครัวไปตอนนี้เหลือเบน
อ่า เออ
เนี่ย
บิวหรือยังคะไปบอกยัง
ต้องบิวเบนนะ
ยังคุยกันอยู่นี่เลยเบนคือแบบยังไม่ happy กับการ <laughs> ต้องถูกบังคับให้ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าพี่วิกกี้ไปออกรายการล่าสุดของแอรินเขาก็พูดถึงชื่นชมพี่ชายว่าเป็นคนทำให้เขาเปลี่ยนเปิดใจเรื่องความรักจนสู่ถึงวันนี้ที่มีครอบครัวที่สมบูรณ์แล้วรู้สึกไงกับแม้เขาจะไม่พูดกับเราแต่เขาเวลาไปให้สัมภาษณ์อื่นเขาจะชื่นชม
อืม พี่ชายเสมอ
อวยยศสามีอ่ะ
เออโอ้ยสามีตลอด
<laughs> คือกี้เป็นคนน่ารักแบบเนี้ยคือแบบเขาเป็น คนที่ support ไทยทุกๆอย่างทั้งเรื่องของแบบกำลังกายกำลังใจคือเขาจะเป็นคนที่คอยแบบ support ในทุกๆเรื่องแม้กระทั่งบางครั้งที่แบบอย่างช่วงก่อนหน้านี้เขาก็ support จนแบบ เกินเบอร์เหมือนกัน
อ่า
<laughs> อย่าง
ยังไงคะ
ตอนช่วงก่อนหน้านี้ชายแบบคือทิ้งตัวแล้วไงชายก็แบบกินสนุกนู่นนี่อะไรแบบเต็มที่อ๋อเป็นความสุขของพี่ชายเขาก็จะแบบ
เขา support เรื่องการกิน
อ่
ไม่มีการเบร
เสริมเต็ม
า
กไม่มีการแบบ
ที่ไม่เบรกกันเลยไง
เออ
มันก็เลยกลายเป็นแบบโอ๊ยเลยเถิดไปไกลมากพอแบบกว่าจะกลับตัวมาได้มาตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นมา support กันในเรื่องแบบนี้บ้างแทนมันก็เลย ค่อยๆพลิกกลับมาแต่ว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วคือมันจะมีความ เหมือน มันค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ความเปลี่ยนแปลงมันค่อยๆเกิดขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าคือชายรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่ากี้เขาเป็นคนที่ ไม่เชื่อในเรื่องของความรักไม่เชื่อในสถาบันครอบครัวอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาครอบครัวเขาแตกแยกกันมาก่อนอะไรเงี้ยแต่เราก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปแล้วก็ทำให้เขามั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆว่าแบบเอ้ยความรักความอบอุ่นความแบบสถาบันครอบครัวมันสามารถที่จะยืนอยู่ได้แข็งแรงได้จริงๆถ้าเราแบบ ร่วมกัน
อืม
คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันและคอยแบบคอยสื่อสารกันตลอด
อืมแสดงว่าเรื่องนี้ที่
อืมพี่ชายรู้สึกไงด้วยความที่เราเป็นสามีเราเวลาภรรยาไปคุยเนี่ยเขาก็จะอวยยศว่า พี่ชายดีอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมันพอได้ยินมาแล้วมันรู้สึกแบบ
ฟูฟู
fulfill
มันก็ฟูอยู่คือแบบมันไทยว่าอย่างครอบครัวไทยไทยว่าไทยโชคดีที่แบบทั้งคุณพ่อคุณแม่เองทั้งพี่น้องมิกหรือว่าใครก็แล้วแต่จะเป็นแบบสาย support จะเป็นคนคอยเป็นกำลังใจคอยเป็นแบบฟูกให้เราล้มไปให้ได้เสมอเพราะฉะนั้นคือแบบพอกี้มาก็เป็นแบบลักษณะเดียวกันคือเขาจะแบบ คือเราจะทุกข์หรือเราจะสุขเราก็จะอยู่ด้วยกันเราก็จะคอย support กันแล้วเราจะแบบไม่ มั่นใจอะเวลาออกไปทำอะไรหรืออะไรเราจะไม่กลัวว่ามันล้มไปแล้วมันจะ
ไม่มีคน
ไม่มี
ทำให้เรา
ไม่มี
ที่
สบายใจ
ใคร
support ไม่มีคนอย่างน้อยไทยมีแบบมี
อืม
safe zone ของไทยที่มันแบบ ล้มทางไหนก็ทั้งบ้านทั้งครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ทั้งพี่น้องทั้งกี้อะไรตรงเนี้ยก็คือเป็นที่ที่ปลอดภัยของไทยได้เสมอ
ค่ะถ้ามีแบบว่าผู้หญิงหลายคนที่อาจจะยังเคยคิดแบบพี่วิกกี้ที่แบบยังไม่เชื่อความรักพี่ชายอยากบอกอะไรคะ
อันตัวเองเหรอ
เออน่าจะถาม
โทษทีค่ะเสียงในหัว
เสียงในหัวเพื่อนดังมาก
เสียงในหัวแค่เสียงในหัว
แต่บางคนกลัวความรัก
ใช่ไม่อยากมีคู่อะไรเงี้ย
เออยังไง
มันจริงๆมันไทยเข้าใจกับ ความที่เราโตมาแตกต่างกันต่างคนอาจจะต่างเจอเรื่องราวครอบครัวหรือว่าการแบบสภาพแวดล้อมที่มันแตกต่างกันแต่ว่า
ครอบครัว
อยากให้เชื่อว่าจริงๆแล้วมันก็มีนะมันก็ต้องมีคนหนึ่งหรือว่า แบบ support system อะไรสักอย่างหนึ่งที่สามารถไม่จำเป็นต้องเป็นคู่รักคนรักหรือว่าอะไรก็ได้แต่ว่าคนที่อยู่รอบข้างเราที่สามารถที่จะ เป็นกำลังใจที่ดีให้เราคอยเป็นแบบ เป็นเสาหลักหรือว่าคอยช่วยประคับประคองให้เราสามารถที่จะไป มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้เราสามารถเราถ้ามันเราไม่เชื่อในเรื่องของความรักไม่เชื่อในเรื่องของสถาบันครอบครัวไปเลยแล้วคิดว่าอนาคตเรายังไงก็ จะแย่อย่างเดียวเนี่ยมันเราอะแหละจะเป็นคนพาตัวเองไปถึงจุดนั้นเพราะฉะนั้นคือแบบอย่างน้อยให้เปิดใจให้เชื่อว่าแบบจริงๆแล้วมันมีนะคนรอบข้างอาจจะไม่ใช่คนรักหรือว่าอะไรอย่างเดียวแต่ว่าคนที่จะคอย support เราหรือว่าจะให้กำลังใจเราให้เราสามารถที่จะเดินไปข้างหน้าแบบที่จะพาไปถึงจุดมุ่งหมายที่ดีได้
แสดงว่าแบบความมั่นคงแบบเวลาคู่เราเจอข่าวสามย่ออะไรแบบนี้ค่ะเรามีวิธีการคุยกันยังไงให้แบบเข้าใจกันพี่ชาย
ส่วนคือไทยว่ามันน่าจะมาจากพื้นฐานความสัมพันธ์เรามากกว่าคือถ้าเราปูเราอยู่ด้วยกันเราสร้างความเชื่อใจให้กันและกันเราแบบไม่เคย นอกลู่นอกทางเราแบบเราเป็นคนที่คือเราจริงใจต่อกันมาตลอดอยู่แล้วอะคืออะไรที่มันจะเข้ามา ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงหรือว่ามันไม่ใช่เรื่องที่มันก็ไม่สามารถที่จะมาทำให้ความสัมพันธ์เราสั่นคลอนได้
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะเลิศค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ